สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ช่วงเวลาดีๆ ที่มีแต่รักใน อี พี ที่ สิบห้าถึงสิบหก เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ องค์ชายรองพยายามตามหาตัวอินหานแต่ไม่พบ คืนนี้เขาจึงไปที่ศาลต้าหลี่เพื่อพบอาวา ทั้งสองวางแผนบางอย่างลับๆกัน โดยไม่รู้เลยว่า ทุกอย่างล้วนอยู่ในสายตาของหยวนซู่มาโดยตลอด หยวนซู่จัดทหารดูแลหลิวหลีเข้มงวดมากขึ้น วันนี้หลิวหลีต้องไปประชุมที่ท้องพระโรงแต่เช้า ท่านพ่อเห็นนางในชุดขุนนาง ชมเชยว่ารูปงามองอาจเสียจริง จากนั้นสองพ่อลูกก็เข้าวังพร้อมกัน ไม่คาดคิดว่าหยวนซู่จะดักรอหลิวหลี เขาส่งเสียงบอกนางว่ารถม้าของเขาเสีย หลิวหลีตอบว่านางไม่สะดวกให้เขาไปด้วย แต่ไหนเลยหยวนซู่จะฟัง เขาปีนขึ้นไปบนรถม้า ช็อกตาตั้งเมื่อเห็นว่าพ่อของนางก็อยู่บนรถม้าด้วย จะลงจากรถม้าในยามนี้ก็ดูจะเสียมารยาทเกินไป หยวนซู่จึงชวนพ่อของหลิวหลีพูดคุยแก้เขินถึงเรื่องดินฟ้าอากาศ ด้านหลิวหลีนั้น นางก็ภาวนาขอให้ถึงวังหลวงสักที นางอึดอัดจะแย่แล้ว ยามเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ท่านพ่อของหลิวหลีได้รับคำชมมากมาย แต่เหล่าขุนนางทั้งหลายกลับอยากหาความผิดให้เขา แม้แต่หยวนซู่ยังดูออก ดังนั้นท่านพ่อของหลิวหลีจึงทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาคุกเข่ากราบทูลฮ่องเต้ นำตราพยัคฆ์ออกมา ศึกกับจินโพครั้งนี้ ทำให้ท่านพ่อหลิวหลีได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาเคี่ยวกลำอยู่ในศึกสงครามมานับไม่ถ้วน คงถึงเวลาต้องปลดเกษียณตนเองเสียที แน่นอนว่าเรื่องนี้ทำให้ทุกคนในท้องพระโรงรู้สึกตกใจกันมาก แต่ฮ่องเต้ก็ทรงอนุญาต ถึงเวลารับประทานอาหาร ขุนนางต่างนำเรื่องนี้มานินทา ว่าสกุลฮวาในตอนนี้สูญเสียอำนาจแล้ว หยวนซู่เดินมาหาหลิวหลี กลับถูกพ่อของนางขัดขวางเร่งนางกลับจวน วันต่อมาเขาจึงไปหานางที่จวนโดยอ้างว่ามาเยี่ยมพี่รองของนาง หยวนซู่พยายามมองหาหลิวหลีแต่ไม่พบ เพราะคุณพ่อห่วงลูกสาวสุดฤทธิ์ไม่ยอมให้หยวนซู่เจอหน้าหลิวหลีง่ายๆ เขาอาบน้ำร้อนมาก่อน เหตุใดจะไม่รู้ว่าองค์รัชทายาทผู้นี้คิดอะไรกับลูกสาวของตน ด้านคุณหนูเถียนนั้น นางไม่ได้ไปร้านอาหารอ๋องอิงมาแล้วหลายวัน ไม่คิดว่าการกลับมาในครั้งนี้จะได้เจออ๋องอิง ซ้ำเขายังชวนนางทานข้าวด้วยกัน คุณหนูเถียนพยายามหักห้ามใจของตัวเอง แต่แล้วนางก็ทำไม่ได้ ยามอยู่บนโต๊ะอาหาร อ๋องอิงพูดถึงเรื่องการเกษียณอายุของท่านพ่อหลิวหลี คุณหนูเถียนยิ่งนึกโกรธเขาเพราะเขาเอาแต่หลงตัวเอง บอกกล่าวว่าที่สกุลฮวาทำเช่นนี้ เป็นเพราะอยากให้หลิวหลีแต่งงานกับเขาหากสกุลฮวาลาออกจากราชการ การแต่งงานระหว่างเขากับหลิวหลีก็จะสะดวกมากขึ้น ขณะที่หยวนซู่นั้น ยังคงปักหลักอยู่ที่จวนของหลิวหลี ฉางคงพี่ชายของนางรู้สึกอึดอัดมาก ปากบอกว่ามาเยี่ยมเขา แต่ไหนการกระทำถึงได้ตรงข้ามขนาดนี้ คอชะเง้อมองแต่หน้าประตูเรือน ฟ้าเริ่มมืดเขาก็ยังไม่กลับ ท่านพ่อกับท่านแม่หลิวหลีไล่เขาแบบไกลๆ แต่หยวนซู่ยังคงทำตัวหน้าหนาอยู่ต่อ พ่อแม่หลิวหลีคล้านจะไล่เขาแล้ว หลังเสร็จงานหลิวหลีได้เดินทางกลับจวน อาซ่งคอยดูต้นทาง ยามนางมาถึง อาซ่งให้หลิวหลีกลับห้องของตนเอง นางจึงไม่รู้ว่าหยวนซู่มาหานางตั้งแต่เช้ายันค่ำก็ยังไม่กลับ หยวนซู่อยู่ทานข้าวเย็นที่บ้านหลิวหลี เขาถูกท่านพ่อของนางมอมเหล้าจนเมา สุดท้ายก็ไม่ได้เจอนางอยู่ดี เมื่อเดินออกมาหน้าเรือน หยวนซู่เห็นไฟจากตะเกียงในห้องของหลิวหลีถูกจุด ครอบครัวของนางคงตั้งใจไม่ให้เขาได้เจอนาง แต่ไหนเลยจะขัดขวางเขาได้ หยวนซู่เขียนข้อความนัดเจอจากนั้นปากระดาษเข้าไปทางหน้าต่างห้องของหลิวหลี ทั้งสองนัดเจอกันบนเขา กว่าจะได้เจอกันช่างยากเย็นยิ่งนัก หยวนซู่ขอบคุณหลิวหลี วันนั้นที่วัดนางมอบผีเสื้อใบแปะกวยให้เขา เขาจึงฝันเห็นเสด็จแม่หลังจากที่ไม่ได้ฝันมานานแล้ว หลิวหลีเลยถามเขาว่าที่เขาไปวัดในวันนั้นคือไปไหว้ขอพรให้เสด็จแม่ของเขาหรอ หยวนซู่ตอบว่าใช่ เรื่องนี้ทำให้หลิวหลีดีใจมาก ที่แท้ก่อนหน้านี้เป็นตัวนางที่เข้าใจผิดไปเองหลิวหลีกลับจวนด้วยความสุขเหลือล้น หรือนางจะชอบเขาเข้าจริงๆ ยามได้ยินว่าเขาไปไหว้พระให้เสด็จแม่ นางถึงได้สุขใจเยี่ยงนี้ ด้านวินหานนั้น เขายังคงรักษาตัวอยู่ในห้องของคุณหนูตู้ เขาขอให้คุณหนูตู้นำนกหวีดไปให้หลิวหลี เพื่อให้หลิวหลีนำไปให้หยวนซู่ หากนางทำภารกิจนี้ให้ เขาจะเล่ารายละเอียดให้นางฟังทีหลัง ขณะนั้นจี้หวยได้ลอบฟังการสนทนาขององค์ชายรองจินโพ อีกฝ่ายกล่าวว่าวินหานเป็นคนของจินโพ แต่เหตุใดไม่ร่วมมือกับพวกเรา ดังนั้นเขาต้องตามสังหารวินหานให้ได้ แต่อยู่ๆ สายตาขององค์ชายรองเหลือบมาเห็นว่ามีคนแอบฟังอยู่ด้านนอก เขาสั่งคนโจมตีจี้หวยทันที แต่จี้หวยสามารถหนีไปได้ เขานำข่าวที่ได้ฟังมาแจ้งหยวนซู่ ชิงเย่ ชายที่เราคิดว่าเป็นลูกน้องของอินหาน ที่แท้กลับเป็นผู้ที่คอยบังคับเขา หากอยากสาวถึงตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วล่ะก็ ก็คงต้องใช้อินหาน หยวนซู่สั่งจี้หวยสังหารชิงเย่ ถึงยังไงเขาก็ต้องปกป้องอินหานให้ได้ ความจริงเขารู้ความเคลื่อนไหวของอินหานมาโดยตลอด แต่เพราะความเชื่อใจ หวังว่าอีกฝ่ายจะไม่ทรยศเขาไปมากกว่านี้ เช้าวันต่อมา คุณหนูตู้นำนกหวีดไปมอบให้หลิวหลี หลิวหลีจึงนำมันไปให้หยวนซู่ หยวนซู่นึกสงสัย เหตุใดนกหวีดอันนี้ถึงได้ไปอยู่กับคุณหนูตู้ได้ ยามคุณหนูตู้กลับเรือน อินหานตั้งใจจะเล่ารายละเอียดระหว่างเขากับหยวนซู่ให้นางฟัง แต่คุณหนูตู้กล่าวว่าไม่ต้อง ในเมื่อมันเป็นความลับของเขากับหยวนซู่ ก็ปล่อยเป็นเช่นนั้นเถิด ที่ร้านอาหารอ่องอิงนั้น นับตั้งแต่วันนั้นคุณหนูเถียนก็ไม่เคยมาหาเขาอีกเลย อ่องอิงคิดถึงนางมาก แต่เขาเป็นคนโง่ไม่เข้าใจความรู้สึกตนเอง ยามเดินผ่านหน้าหลิวหลีไป เขาจึงถามนางว่า พักหลังมานี้ได้พบคุณหนูเถียนหรือไม่หลิวหลีตอบว่าพบหลิวหลียังได้มอบตุ๊กตาดินเผาให้อองอิงนำไปให้คุณหนูเถียน ถือเป็นของแทนใจระหว่างคุณหนูเถียนกับอองอิง แต่เมื่ออองอิงไปหาคุณหนูเถียนที่จวน นางกลับไม่ยอมออกมาพบเขา ค่ำคืนนี้จี้หวยออกปฏิบัติการสังหารชิงเย่ได้สำเร็จ หยวนซู่จึงเป่านกหวีดเรียกวินหาน ก่อนไปวินหานจึงได้เขียนจดหมายร่ำลา พร้อมทิ้งหยกสลักชื่อเขาไว้ให้คุณหนูตู้ หยวนซู่มารับวินหานถึงหน้าจวน จากนั้นพากลับหอกระดิ่งทอง นำหมอมาดูอาการเขา ให้วินหานพักผ่อนจากงานสักพัก อองอิงยังคงตามวอแวคุณหนูเถียนไม่เลิก ซึ่งนางเองก็พยายามหลบหน้าเขา ถึงขนาดปีนบันไดเข้าเรือนตนเอง เพราะไม่อยากเจอหน้าเขาที่ดักรออยู่ตรงหน้าประตู แต่ดันถูกเขาจับได้ อองอิงได้มอบตุ๊กตาดินเผาให้คุณหนูเถียน นางรับมาด้วยความดีใจ ถามว่าเขาทำแบบนี้ทำไม อองอิงตอบว่าเขาอยากให้นางอารมณ์ดี คุณหนูเถียนถามต่อว่าเพราะอะไร อองอิงตอบว่าเป็นเพราะคุณหนูเถียนอารมณ์ไม่ดี หากนางอารมณ์ไม่ดีเขาก็พลอยเป็นตามนางด้วย เขาอยากเห็นนางสดใส วันนี้หยวนซู่กับหลิวหลีออกมาเจอกันที่หลังเขาเช่นเคย หยวนซู่มีเรื่องในใจซึ่งหลิวหลีดูออก นางจึงถามว่าเขาเป็นอะไรไป หยวนซู่ตอบว่า เขาเชื่อใจคนผู้หนึ่งมาเป็นสิบปี ในวันนี้ได้รับรู้ว่าคนผู้นั้นเป็นคนของศัตรู คนผู้นั้นยังคงมีความลังเลอยู่บ้าง จึงทำให้เขาไม่ลงมือ หลิวหลีจึงบอกเขาว่า หากคนผู้นั้นมีความลังเลใจ เหตุใดเขาจึงไม่ดึงคนผู้นั้นให้มาเป็นคนของตัวเองโดยสมบูรณ์เล่า หยวนซู่ยิ้มออกมาและขอบใจนาง หลายวันผ่านไป ราชบุตรเขยเซี่ยได้กลับมายังเมืองหลวง การมาของเขาทำให้มีข่าวออกมาว่า เขาต้องการแต่งเซี่ยเหยาผู้เป็นบุตรสาวให้หยวนซู่ คุณหนูเถียนถึงกับต้องส่งหนังสือนิยายรักสุดเศร้าเตือนหลิวหลี ยามหลิวหลีออกไปเดินตลาด ได้ยินข่าวพวกนี้เข้า นางช่างนึกโมโหยิ่งนัก เซี่ยเหยามีสิทธิ์อะไรมาแย่งหยวนซู่กับนาง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยในตอนที่ สิบห้าถึงสิบหก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า